สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้เสียงหาย <laughs> เสียงหายไม่เป็นไรนะครับ แพรวพราวล่าสุดเนี่ยโดนคอมเมนต์ปัญญาอ่อนเนาะว่า สวยเหมือนตุ๊กตาผี สวยเหมือนตุ๊กตาผี เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน แรงนะ แรงมากแต่คุณคิดว่าเธอสนใจไหมล่ะ แอดดูว่าเขาไม่สนใจหรอกเขาเดินหน้าอย่างเดียวเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่สำเร็จที่สุดไม่ใช่ตัวพวกคุณไม่ใช่การว่าการด่าสิ่งที่สำเร็จคือการกระทำของตัวเขาเองฉะนั้นความมั่นใจเต็มเปี่ยมเต็มร้อยนะครับแพรวๆเขาเดินหน้าครับเขาไม่ถอยหลัง คุณจะให้เขาถอยหลังไปหาหอกอะไรนะ เขาก็ต้องเดินหน้าถูกไหมก็ต้องใช้ชีวิตกับน้องซันต่อไป สิ่งที่เราเห็นนะครับ คือความ พยายามเอาตัวรอดในจุดที่ยากที่สุดของเธอนะมันจะทำให้เราดูมีค่าและเข้มแข็งขึ้น อันเนี้ยคำเนี้ยแพรวพราวเขากล่าวไว้นะครับ ก็คือจุดที่ยากที่สุดอะ เธอต้องผ่านมันมาให้ได้คนหลายร้อยคนเข้ามาดูเธอ มาดูตัวจริงมาดูหน้าใหม่นะมาเห็นตัวจริงมาสัมผัสในเรื่องของแสงสีเสียงต่างๆเนี่ย เขาจะได้รู้ได้เห็นไงว่าองค์กรของแสงทองเนี่ย มันสามารถที่จะถูกพัฒนา ไปในทิศทางที่ดีได้เสมอถ้าทุกคนตั้งใจและพร้อมใจกันนะครับเขาไม่เอาเวลามาสนใจ Messenger หรือ คอมเมนต์ที่มันดู บั่นทอนจิตใจเขาอะ เขาไม่สนใจหรอกเพราะว่าคอมเมนต์เหล่านี้มันก็เหมือนเป็นดาบที่มาทิ่มแทงใจเขา ซึ่งบางทีมันก็ คือเราอ่านอะเนาะ ทำไมมันปัญญาอ่อนจังเลยอะทำไมไปว่าเขาตุ๊กตาผีทั้งๆที่เขาก็เป็นบาร์บี้อย่างสวยงาม ต้องขอย้อนก่อนนะครับแอดดูเลื่อนผ่านไปเห็นเพจพี่จอย เนี่ยบอกว่าแพรวพราวสวยแบบเหมือนนางฟ้าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ ซึ่งเรามองดูเราก็เข้าใจแบบนั้นเราเข้าใจว่า พี่จอยเขาพูดตรงดี เพราะอะไรสวยก็ต้องบอกสวยอย่าอคติ อย่ามาทำตัวเป็นคนอคติทั้งที่เห็นอะไรสวยแล้ว คุณไม่ยอมรับ ใช่ครับสวยแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใช่สวยแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณไม่ชอบเขา อย่างน้อยคุณก็ช่วยรักษามารยาทหน่อยไม่ใช่มาเม้นว่า เหมือนตุ๊กตาผี นะครับ ตุ๊กตาผีฟ้าเธอคุณเหรอขาวขนาดเนี้ย จริงๆอยากจะพูดนะแต่มันคันปากเหมือนกันมันพูดไม่ได้ไง มันพูดไม่ได้ไงเพราะมันติดเรื่องของ คำหยาบอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้นะครับ เขาก็อยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่ถ่ายทอดความรู้สึก ถ่ายทอดอารมณ์นะครับซึ่ง การวางแผนหรือการทำงานของเขาเนี่ย เอาในเรื่องของ portrait ก่อนพอปล่อยลุค portrait ออกมาเนี่ยคือโซจึ้งเลยครับท่านผู้ชม เพราะมันเป็นเสื้อสีชมพูซึ่งรับกับใบหน้าอันนี้ต้องขอขอบคุณสไตลิสต์นะครับขอบคุณห้องเสื้อแล้วก็การทำผม ที่บอกได้เลยว่าเธอทำหน้าครั้งนี้มาเนี่ย มันทำให้เธอดู soft ดูละมุนมากๆแล้วโทนสีที่แต่งเนี่ยมันเข้ากับเสื้อสีชมพู ฉะนั้นลุคเนี่ยมันคือลุค princess คือนางฟ้าสวยหวานมันคือบาร์บี้มันคือความสวยหวานนึกถึงแล้วรู้ไหม มันทำให้ผมนึกถึง คนน่ะที่เอามาจับแต่งเป็นบาร์บี้แล้วอยู่ในกล่องอ่ะใน TikTok อ่ะลองไปดูสิคือแบบว่าเห็นผู้หญิงหลายคนที่ใช้คอนเทนต์นี้นะครับแล้วก็แต่งตัวเป็นบาร์บี้แล้วก็แกะกล่องออกมาซึ่งเหมือนมากๆก็คือตุ๊กตายางอ่ะเหมือนหรือเปล่าหรือเหมือนบาร์บี้หรือไง <laughs> นะครับเหมือนตุ๊กตายางไหม <laughs> เหมือนบาร์บี้หรือเหมือนตุ๊กตายางเอาดี เหมือนบาร์บี้เนาะเป็นบาร์บี้รุ่นใหญ่ บาร์บี้ที่แบบว่าตัวใหญ่หน่อยเงี้ย นะครับ อ่ะ ก็พูดถึงเรื่องความพยายามแล้วกันเธอก็เอาตัวรอดของเธอได้ในทุกสถานการณ์นั่นแหละเพราะเธอเก่งนะครับเธออยู่ในจุดที่ยากที่สุดเธอก็ผ่านมาแล้วโดนคอมเมนต์โดนด่านะครับโดนว่าสารพัด เดินไปไหนเนี่ยเธอต้องทนกับสิ่งที่คนอื่นมองมาหาเธอและเราก็ไม่รู้ไอ้ความยากคือ เราไม่รู้ไงว่า สิ่งที่คนอื่นมองมาเนี่ยเขาจะคิดยังไงกับเรา ความยากของแพรวพราวคือแบบนี้จริงๆนะ คือการที่หาประสบการณ์นะครับมี experience ที่สามารถที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้ อย่างคนปกติ แต่มันอาจจะผิดตรงสายตาคนมองว่าเราไม่เข้าใจว่าเขามองเราเนี่ยเขาชอบเราหรือว่าเขาเกลียดเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ แพรวพราวเขารู้สึกว่ามันยากนะที่ให้คนมารักเรามาชอบเราอะแต่เราก็มีความมั่นใจนะที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ในทุกๆวันนี้และเราก็ก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ไม่ดีไป นะครับใครจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไม่ดีกับผัวเก่านะครับหรือว่าสารพัดเนี่ย อันเนี้ยไอ้ดูขอเองแล้วกันนะขอให้หยุดเถอะเพราะมันไม่มีประโยชน์ในการไปด่าเขา ยิ่งคุณด่าเขา เท่ากับคุณเทคะแนนความน่าสงสารให้กับแพรวๆเยอะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ คนอื่นกลับสมน้ำหน้าคนที่ด่ามากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะคนที่ด่าเขาเนี่ยจิตใจมันไม่ปกติจิตใจมันมีแต่ความอิจฉาริษยามีแต่อคติเต็มตัวเลยมันเลยแก้กันไม่ได้ไงเพราะว่ามันเคยคุ้นชินกับการที่มันเคยทำแล้วแพรวๆไปเกี่ยวอะไรอ่ะ อย่าง เขาเดินตลาดอยู่ดีๆอ่ะ คุณก็ไปแบบไม่ชอบเขาอย่างเงี้ยบางคนแบบไม่ชอบเดินผ่านก็มีนะบางคนที่จำได้ที่รู้เขาก็ไปขอถ่ายรูปเป็นธรรมดา นะครับเขาก็ไปขอถ่ายรูปเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันคือ วงจรชีวิตของคนทำงานคนที่เป็นดาราทำงานในสื่อหมอลำนะครับ แล้วก็อีกหน่อยก็จะได้เล่นช่อง7นะครับการอัพหน้าเนี่ยมันก็มีผล หน้าหายทันพอดี แต่สมองยังดีอยู่ก็โอเคนะครับ สมองยังใช้ได้สมองยังดีเพราะว่าสมองของเธอเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะผ่านประสบการณ์แล้วก็ฉลาดพอสมควร การผ่านประสบการณ์ต่างๆมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอามา แลกเปลี่ยน วัฒนธรรมทางการละครได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะวัฒนธรรมการละครเนี่ยมันก็จะเอาเรื่องของประวัติศาสตร์ใส่เข้าไปแต่เราก็ต้องรู้อยู่ว่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเพราะว่ามันคือการอุบไว้ก่อนมันคือ secret มันคือการที่เขายังไม่ให้บอกนะสมมุติว่าเขาเซ็นสัญญากับคุณอย่างเงี้ยแล้วคุณ ต้องมารับรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นละคร เนี่ยเขาจะบอกหรือไม่บอกหมายถึงว่าเขาบอกคุณแล้วแล้วคุณห้ามปล่อยข่าวนะถ้าคุณปล่อยข่าวปุ๊บเดี๋ยวมันมีการฟ้องเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็เสียหายเหมือนกันทำให้ละครดูไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์พวกเราเซอร์ไพรส์ที่ดีมากๆเลยนั่นก็คือการที่แพรวพราวเป็นนางเอกแล้วซันเป็นพระเอก มันคือละครเพลงแน่นอนอันนี้คือการวิเคราะห์ มันคือละครเพลงแน่นอนแล้วละครเพลงเดี๋ยวนี้มันปังนะไอ้ดูจะบอกเลยขออนุญาตทำน้ำหน่อยเด้อ <coughs> ท่านผู้ชมครับ คือผมอะเข้าใจทุกท่านนะ เข้าใจว่า อาจจะไม่ถูกใจ อาจจะไม่ค่อยพอใจกับคนที่มาด่าแพรวๆแล้วก็ว่าเธอเหมือนตุ๊กตาผีอะ จริงๆคำเหล่านี้คอมเมนต์เหล่านี้มันเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีเป็นคอมเมนต์ขยะ เพราะเวลาเราเห็นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำไมคุณคิดต่างจากเราทั้งๆที่สายตาเราก็ยังดีอยู่ก็ยังมองเขาว่าเขาสวยนะครับ แต่ทำไมต้องไปว่าเขา ว่าเขาแล้วคุณได้อะไรอ่ะเขาไปจ้างคุณว่าเหรอหรือยังไง ไม่มีใครจ้างคนมาด่าตัวเองหรอกนะครับหรือคุณได้รับคำว่าจ้างจากคนไหนอันนี้น่าคิดคนไหนและฝั่งคุณน่ะ หรือคุณทำเพื่อปั่นป่วนเพื่อเป็นกระแส ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ต่อให้คุณจะปั่นกระแส คุณจะหาแสงจากแพรวพราวหรือคุณต้องการให้แพรวพราวเนี่ยพินาศลงต่อหน้านะครับ เขาก็ทำไม่ได้อยู่ดี คุณไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแพรวพราวได้เพราะ แพรวพราวเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีหัวใจที่มีความรู้สึกที่สามารถรับรู้ได้ว่าใครคิดยังไง และที่สำคัญคือเขาเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองเป็นคนที่แยกแยะระหว่างเรื่องของ อวตารกับเรื่องส่วนตัวออกได้ดีมากๆไม่เอาหูไปฟังเหล่าอวตารและไม่ไปพูดแทรกหรือไปพูด กับคนอื่นนู่นนี่นั่นเพราะเขารู้จากการใช้ชีวิตนะครับ แพรวพราวกับอดีตสามีเก่าอายุต่างกันมากแต่การใช้ชีวิตเนี่ยคุณจะไปตัดสินว่าผู้ใหญ่บ้านรวยกว่าแพรวพราวไม่ได้นะครับผม มันไม่ได้เกี่ยวกันที่ว่าคุณรวยคุณจนมันเกี่ยวกันที่ว่าวุฒิภาวะความนิ่งความอดทน จริงๆเป็นผู้ชายต้องนิ่งนะถูกไหมเพราะผู้หญิงเขานิ่งมานาน การแฉ การ พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้แฉกันไปแฉกันมา ที่มันไม่จบสิ้นเพราะว่าแอดดิวก็เคยบอกไม่ใช่เหรอว่า ศิลปินเนี่ยควรหยุดพูดไม่ต้องพูดอะไรเลยเดี๋ยวสื่อมันทำงานของมันเองสื่อมันจะรู้ของมันเองแต่ที่พูดวันนั้นน่ะตอนนั้นนะครับณตอนนั้นน่ะคือมันหนักมากเกินไปแล้วมันไม่ไหวแล้วมันต้องพูดแล้วมันต้องระบายแล้วมันก็เลยเป็นความในใจที่จุกอกที่อยากจะระเบิดออกมา และมันก็ทำให้ฝั่งทางนู้นน่ะ เข้าใจว่า อ่ะได้เห็นกำพืชแล้ว ได้เห็นมุมมองที่แท้จริงแล้ว คือพูดเพื่อให้รู้ไงถ้าไม่พูดเลยพวกมึงก็จะเอาเขาไปแขวนเอาเขาไปด่าไม่จบไม่สิ้น เขาก็เลยต้องออกมาพูดไงเข้าใจหรือยัง ฉะนั้นฝั่งทางนู้นน่ะ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าชีวิตมันไม่ได้จบแค่อายุเท่านี้นะมันต้องไปต่ออีกเรื่อยๆจนกว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่ คุณจะนิ่งคุณจะไม่สนใจคุณจะเดินหน้าคุณจะไม่เอาอะไรทั้งนั้นไม่ฟ้องอะไรทั้งนั้นนะครับ มันเหมือนเด็กอะคือเด็กกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันบอกไม่ถูกว่ะมันคือเรื่องส่วนตัวเขาด้วยเนาะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เขา มีความสุขกับ part ปัจจุบันอะคือเดินหน้าไปกับน้องซัน นะครับ ยิ่งพูดยิ่งอินเรื่องแบบนี้เราเข้าใจแพรวๆนะ ไม่ใช่ว่าจะมาฟังแอดดิวพูดถึงเรื่องแพรวๆโอ้ยแอดเข้าข้างแต่แพรวๆไม่เห็นเข้าข้างพ่อบิ๊กเลยไม่ใช่นะครับเราแยกแยะออกเราแยกแยะเป็น ส่วนใหญ่ไอ้พวกเหยื่อพวกที่มันไม่ชอบแพรวๆอ่ะคือจะบอกว่ามันมีอยู่แล้วไง มันมีของมันอยู่แล้วส่วนบิ๊กเนี่ยจะไปว่าคนเนี้ยให้ไปด่าเมียเก่าหน่อยเนี่ยแอดดูว่าบิ๊กเขาไม่ทำบิ๊กเขายังไงเขาก็ไม่ทำอยู่แล้วเขาไม่ทำอะไรต่ำๆขนาดนั้น เต็มที่เขาก็แค่เรียกร้องสิทธิ์เรียกร้องอะไรที่มันถูกต้องบ้างในสไตล์ของเขาซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าเขานะแต่เราแค่มีความคิดว่าถ้าเป็นคนอื่นอาจจะ อ่ะปล่อยเลยตามเลยไปเลยเพราะอะไรเพราะหนึ่งคือ ตัวผู้ชายเนาะตัวฝั่งพ่อบิ๊กอ่ะเขาเป็นคนมีความสามารถสองคือกระแสดีแล้วก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดคนได้ดีมากๆสามคืออะไรอ่ะหน้าตาดีขาวแล้วทำธุรกิจปังสี่คนรู้จักเยอะมี connection ที่ดีเจอคนรวยเยอะธุรกิจปังทั้งกาแฟทั้งร้านอื่นๆเดี๋ยวจะมีอะไร มีไปแล้วไหมยาดมใช่ไหมฮะเขาทำได้หลายอย่างครับ หมูกงหมูกรอบแคบหมูเขาทำได้หลายอย่างเราก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงเขาเท่าไหร่เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเยอะ แต่ที่เราไม่ชอบคือแฟนคลับของเขาแฟนคลับของบิ๊กฟินแลนด์บางคนเนี่ยหยาบมากแล้วก็ด่าแพรวๆไม่จบนะครับบางคนใช้รูปของตัวเองออกมาแล้วก็พูดแล้วก็หัวเราะแล้วก็สะใจแล้วก็ด่านะครับอันนี้ก็เห็นเยอะคือเป็นคนแบบมั่นๆน่ะคุณว่าแพรวๆมั่นใช่ไหมแต่คุณมั่นกว่าเขา คุณมั่นกว่าเขาถ้ามาเมืองไทยก็คงประมาณว่าติดคุกไปแล้วอ่ะ แต่ที่เขาไม่ไปเล่นกับคุณไม่ไปอะไรกับคุณก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือเขา ไม่มีเวลาว่างมากพอเพราะงานของเขาก็เยอะ คุณก็ไม่ต้องไปเลียนแบบเขาโอ้ยงานผู้ใหญ่บ้านก็เยอะเหมือนกันไม่ต้องเหน็บแนมไม่ต้องมากระแนะกระแหนนะครับเพราะสิ่งที่แพรวพราวเขาทำเนี่ยเขาก็ทำในส่วนของเขางานของเขาทุกๆอย่างนะครับทุกๆอย่างเลยในส่วนของเขาหมดไม่มีอะไรเกี่ยวข้องแม้กระทั่งแฟนคลับฉะนั้นการเดินทางการที่จะทำอะไรให้สุจริตชนเนี่ยหรือการพยายามเอาตัวรอดในจุดที่ยากที่สุดเหมือนที่เธอกล่าวไว้เนี่ย มันจะทำให้ตัวแพรวพราวเนี่ยมีคุณค่าและเข้มแข็งขึ้นเก่งขึ้นเนี่ยทุกวันนี้แฟนคลับเขาก็มองแพรวพราวดีขึ้นกว่าเดิมเยอะดีกว่าเวอร์ชั่นเก่าที่มีความแข็งแกร่งกล้าที่จะเผชิญกล้าที่จะทำหน้าใหม่กล้าที่จะปฏิวัติตัวเองใหม่กล้าที่จะรับงานอะไรใหม่ๆนะครับมันดีขึ้น เนี่ยคือแอดดิวพูดเป็นเหมือนกุศโลบายให้ใครอยากฟังก็ฟังใครไม่ฟังก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับนางบ้างเพราะไปด่านางว่าเป็นตุ๊กตาผีอย่างเงี้ย เราไม่ได้ดูหนังชักกี้ดู ผีนู่นนี่นั่นนะครับนี่คือนักร้องหมอลำ ที่เซ็กซี่ และมีใบหน้าสวยที่สุดก็ว่าได้นะครับ คือจะบอกว่ายูกิเพ็ญผกาก็สวยนะ ยูกิจะสวยแบบสไตล์แบบเด็กวัยรุ่น ต้องบอกแบบนี้นะครับส่วนแพรวพราวเนี่ยเขาเรียกว่ากระดังงาลนไฟ คือสวยแบบ ผู้ใหญ่ ตอนต้นประมาณนี้ <coughs> นะครับ แล้วมีใครอีกอ่ะแอนอรดีอันนี้ก็สวยในรูปแบบของเขา สวยในสไตล์ของเขาตัวเล็กครับแอนอรดีตัวเล็กนะเมื่อก่อนไม่ได้เล็กขนาดนี้นะเมื่อก่อนอบอวบเดี๋ยวนี้ตัวเล็กขาเรียวเล็กเลยนะฮะเดี๋ยวนี้ฮะ แต่ก็ไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องของใครสวยของใครคนนี้สวยกว่าคนนั้นดีกว่าไม่ใช่ครับไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้น เราแค่เอาเวอร์ชั่นของเราก็พอเวอร์ชั่นของการ ทำหน้ามาแล้วดูดีขึ้นดูมีความมั่นใจมากขึ้นอันนี้คือแพรวๆเพราะว่าเขาทำหน้ามาเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นจริงๆแล้วมันก็ทำให้เขาเกิดความมั่นใจในการทำงาน แล้วมันผิดตรงไหนที่เขาทำหน้ามา คุณเชื่อหรือเปล่าว่ามีหลายคนบอกนะว่าเขาทำหน้าก็ไม่ได้ทำหน้าก็ไม่เหมือนเดิมเหมือนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตัวตรงตัวตาผีอะไรเนี่ยคืออะไรของเขาก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับคือสรรหาสักแต่ว่าว่าคนอื่นแต่ไม่ดูตัวเอง หรือยังไง บางคนก็บอกว่าก็เขามีตังค์อ่ะเขาทำได้เขาทำไปสิ แล้วยังไงอะครับ แต่ละคนที่ไปว่าเขาเนี่ยยังไง มันเรื่องของเขาหรือเปล่าเขาทำเพื่อความมั่นใจของเขาเพื่อความแมสความเหมาะสมสำหรับตัวเขาเอง เพื่อเป็น part ที่ทำให้เขารู้สึกว่าฉันคือแพรวๆแล้วฉันทำได้แล้วฉันก็มีความมั่นใจเพราะว่ารูปหน้าด้วยแล้วก็มันเป็นเรื่องของจิตใจด้วย ทำมาสวยทั้งขนาดนี้ยังไม่เข้ารูปกันเลยหน้ายังไม่เข้าที่เลยมึงก็ไปด่าเขาสารพัดด่านู่นด่านี่ด่าโอ้ยอะไรนักด่าก็ไม่รู้นะครับปวดหัวปวดกระบาลนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอคนนี้แล้วกัน ให้ดูขอให้ความพยายามเอาตัวรอดของเธอในจุดที่ยากที่สุดที่เธอเคยกล่าวไว้เนี่ย ขอให้ทำแล้ว มันมีค่าในตัวเราแล้วมันก็สามารถที่จะเพิ่ม มูลค่าในตัวเราแล้วก็ความเข้มแข็งของตัวเราให้มากขึ้นการดูแลจิตใจนะครับแพรวๆไม่มีใครก็มีน้องซันอยู่เคียงข้างดูแลจิตใจกันไปดูแลจิตใจกันมาเพื่อเป็นคู่ที่ช่วยกันเสริมสร้างบารมีนะครับ ทะเลาะกันมีบ้างไหมก็มีบ้างแต่พยายามทะเลาะกันให้น้อยลงใช้เหตุผลและความรู้สึกให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของทีมงานต่างๆเนี่ยไอ้ดูว่าทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็ คงจะมีการทำการวางแผน ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะการเซอร์ไพรส์การ ทำในวงการของแสงทองเนี่ยคือมันต้องมีอะไรที่อัปเดตแล้วก็ที่สำคัญบางจุดเขาก็ไม่สามารถบอกกับทางพ่อยกแม่ยกได้เนาะก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับแต่ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวแอดดิวจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเป็นกำลังใจให้กับแพรวๆนะสวยเหมือนตุ๊กตาจริงๆครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ